พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยอ้าววันนี้มากันสามคนเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์อาจจะมีเพื่อนๆตามมาอีกนะครับอ่าเดี๋ยวทั้งสามเลยนะครับยกมือเราจะขอดูอากันแล้วเริ่มเรียนแล้วนะครับอ่ายกมือ อ่านพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งสองสามร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกนี
วัน
ฟามา
ก บา
โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้
อับ อา
และประทานความเข้าใจ
ลบัน
ให้แก่ฉันด้วยเถิด
ให้แก่ ฉัน
อัลลอฮุมมะ
อัล
ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะลา
ล อิลลามาญะ
โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้น
อัล ลอฮ์
ทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อ่ามาชาอัลลอฮ์
เป็นสิ่งง่าย
อ่าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยฟาติฮะห์กันนะครับ อ่าอ่านฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อ่านพร้อมคุณครู
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม غير المغضوب عليهم ولا الضالين
อามีน
อามีนมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแชร์กุรอานให้หนูหนูดูนะครับ อ่า
เย่
โอเคอ้าวกุรอานคุณครูอยู่ไหนอ่ากุรอานจะออกมานี่หน่อย อ่า คุณลายจ๋าหลบไปก่อนกุรอานจะอ่านเด็กๆตะกี้เปิดแล้วหายไปไหน ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเปิดใหม่ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่สุเราะห์อะไรนะคะเด็กๆ
อันมาซับ
อัลมาซัดอ่ะอุ้ยใกล้จบหรือยังนะ เมื่อวันจันทร์เราเรียนอายะไหนไปนะ ใกล้จบหรือยังครับ ใกล้จบแล้วอ่าเราเรียนไปก่อนอายะสุดท้ายตอนนี้เหลืออายะสุดท้ายแล้วว่า
คุณครูขา
นะครับ อินชาอัลลอฮ์อ่ะมาดูนะครับ อ่าเดี๋ยวครูครูจะอ่านให้นักเรียนฟังทั้งสุเราะห์เลยนะครับอ่านเดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง
ครูขา
ค่ะ
เออเออเราชอบดูเกมกับอลิฟา
อ๋อเดี๋ยวดูตอนท้ายลูกเดี๋ยวครูให้เล่นให้เล่นพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาแล้ว นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูทั้งห้าอายะก่อนนะครับเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. อ่านี่ก็คือทั้งห้าอายะนะครับทั้งห้าอายะเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อายะ ที่สี่กันต่ออ่ะเดี๋ยวทีนี้รอบนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับตั้งแต่อายะที่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวครูอ่านก่อนแล้วตามนักเรียนนะครับ อ่าฟิสดาวพร้อมนะครับรอยอ่ารอยฮาน อ่ารอยยาน อ่ะรอยฮานรอยยานรอยยานเนาะอ่าโอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เก่งมาก ตับบัตยาดา อบีละฮบิ วะตับ
อับ บัตยา บีละฮาบิวะตับ
มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเก่งมากต่อไปอายะที่สองนะครับ มา อักนาอันฮุมาลุฮุ
มา
วะมากัซับ
มา
อักนา
มาลูวะมากัซบ
มาชาอัลลอฮ์ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ยานัส เล
ไซยัศลานารันซาตะละฮับ ไซยัศ ไซยัศลา
ซายัสลา นา ซาตะละฮับ
มาชาอัลลอฮ์อ่าอายะที่สี่แล้วนะครับ อายะที่สี่นะครับ วัมรออะตุฮุฮัมมาละตัลฮะฏบ
วัม
วัมรออะตุฮุ
วัม ลาตันฮะกบ
โอ้โหมาชาอัลลอฮ์พอได้พอได้เดี๋ยวนะดูเหมือนดูเหมือนจะกระโดดกระโดดนิดนึงวัมรออะตุฮุฮัมมาละตัลฮะฏบ
วัมรออะตุฮุฮัมมาละตันฮะกบ
ฮะฏบะมาชาอัลลอฮ์นะครับอ่านว่าฮะฏบะนะครับฮะฏบะฮะฏบะ
ฮะตบ
ครับผม อ่าให้มาอีกทีนะครับ วัมรออะตุฮุฮัมมาละตัลฮะฏบ
วัมรออะตุฮุฮัมมาละตันฮะกบ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าเราก็ผ่านกันไปสี่อายะเรา เอ่อยังเหลืออายะสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูขอฟังทีละคนได้ไหมลูกคุณครูขอเอาอายะสุดอายะที่สี่นะ อ่าไหนซารอลองอ่านอายะที่สี่ให้ครูฟังดิครับวัมรออะตุฮู
วัมรออะตุฮุฮัมมาละตันฮะกบ
มาชาอัลลอฮ์ฮะตอบะหรือฮะกอบลูก
ฮะตบ
อ่าตัวตอนะตัวตอนะลูกฮะตอบะอ่าเก่งมากครับอ่ามาคู่ฝาแฝดของเราอ่าเอาอ่ารอยยานก่อนครับ อ่ารอยยานลองอ่านวัมระอะตุฮูให้ครูฟังสิคะ
วัม ราตุฮุ
วัมระอะ
วัมราตุฮุ ฮัม
ฮัมมาละตัน
ลา ตัน ลาตัน ฮะตอบ
โอเคไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นคุณครูลองดูเฉยๆอ่ะอ่ะฟิดดาวครับ ลองดูครับวัม
วัมละอะตุฮูฮัมมะละตันฮัตบ
มาชาอัลลอฮ์นะครับวัมรอตุฮัมมาละตัลฮะฏบ อ่าฟิดดาวอ่านได้เร็วเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรยานอีกรอบหนึ่งนะครับวัมรอตุฮู
วัมละอะตุฮู
ครับฮะ ฮัม
ฮัม
ฮัมมาละตัน
ฮัมมาละตัน
ฮะฏบ
ฮะตบ
มาชาอัลลอฮ์ครับอ่ะเดี๋ยวขอหมายตอนนี้พร้อมกันทั้งสามคนเลยนะครับ วัมรอตุฮูฮัมมาละตัลฮะฏบ หนึ่งสองสามวัม
ฮัมมาละตัน
วัมก่อนลูกวัมรอตุฮู
วัมละอะตุฮูฮัมมาละตันฮะตบ
ฮะตบะอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ฮะตบะ อ่ะทีนี้มาตั้งแต่แรกเลยหนึ่งถึงสี่ก็ครูยังไม่ขึ้นห้านะชาลอเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ารอ ให้คล่องเพื่อนๆอาจจะยังไม่คล่องนิดนึงนะอ่าเดี๋ยว คุณครูค่อยดูอายะย้ายอายะที่ห้านะครับ อ่ามาเดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมกันเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะครับสามคนเลยคุณครูด้วยดีกว่าสี่คนเลยคุณพ่อคุณแม่ด้วยดีกว่าแปดคนเลยอ้าวมาพร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตับบัตยะดา อบีละฮะบิ วะตับ มา อัฆนาอันฮุมาลุฮุวะมากัซับ ซยัศลานารันซาตะละฮับ วะมรออะตุฮุฮัมมาละตัลฮะฏบ มาชาอัลลอฮ์โอ้โหตะกี้อ่านกันหมดเลยอะนักเรียนคุณครูคุณพ่อคุณแม่โอ้มาชาอัลลอฮ์นะครับได้ผลบุญกันทุกคนเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ความหมายกันด้วยนะอ่ามาดูความหมายด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านความหมายตามคุณครูนะครับ นี่ความหมายของเขา จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นะครับความหมาย มันจะอยู่ช่องข้างล่างนี้นะครับสีชมพูนะครับ อ่าพร้อมนะครับ มือทั้งสอง
มือทั้งสอง
อ่าอ่านอ่านตามครูนะครับมือทั้งสอง
มือทั้งสอง
ของอาบุของอาบีละฮับ
ของอาบีละฮับ
จงพินาศ
จงพินาศ
และเขาก็พินาศแล้ว
แล้วเขาเขาก็พินาศแล้ว
ทรัพย์สมบัติของเขา
ทรัพย์สมบัติของเขา
ทำไมลูกทรัพย์สมบัติของเขา
ทรัพย์สมบัติของเขา
และสิ่งที่เขาได้ขวนขวายไว้นั้น
แล้วสิ่งที่เขา เขาทำไว้นั้น
เอาใหม่ลูกและสิ่งที่เขา
และสิ่งที่เขา
ได้ขวนขวายไว้นั้น
ได้ขวนขวาย
โอ้คำนี้เป็นเป็นอุปสรรคทุกรุ่นเลยนะคำควบ ขวน จริงๆนะคุณพ่อคุณแม่โอ้ยคำเนี้ย เด็กอ่ะเด็กเอาใหม่ได้ขวนขวายได้ขวนขวายไว้นั้น
ได้ขวนขวายไว้นั้น
อ่าขวนขวายลูกขวนขวาย นะครับก็คือโอ้อยากได้มานะสรรหานั่นแหละลูกนะและสิ่งที่เขา
และสิ่งที่เขา
ขวนขวายไว้นั้น
ให้เคยไว้นั้น
<laughs> มิได้อำนวยประโยชน์
มิได้อำนวยประโยชน์
แก่เขาเลย
แ
แก่เขาเลยเขาจะเข้าไปเผาไหม้ อ่านตาม
เราทำไปเผาไหม้
ในนรก
ใน
ใน
นรก
ที่มีไฟลุกโชน
มีไฟโช
ที่มีไฟลุก
น
โอเค ทั้งภรรยาของเขาด้วย
ทั้งภรรยาของเขาด้วย
เป็นผู้แบกฟืน
เป็นผู้เบเฟิร์น
นางเป็นผู้แบกฟืน
ทางเป็นนายเป็นผู้แบกฟืน
เป็น
อ่าต่อไปที่คอของนาง
ที่คอของนาง
ที่ โค
มีเชือกถักด้วยใยอินทผลัม
มี
เอายาวไป
อินทผลัม
<laughs> เอาใหม่เอายาวไปมีเชือก
มีเชือก
มีเชือก
ถักด้วยใยอินทผลัม
ด้วย ด้วยอิน
แบบเลื่อยใยอินทผลัม
ถักด้วย อ่าเกินห้าประโยคเกินห้าพยางค์ก็ตามยากหน่อยแหละเด็กอ่าไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่นะครับที่คอของนาง
ที่คอของนาง
ที่คอของ
มีเชือก
มีเชือก
ถักด้วยใยอินทผลัม
ถอดด้วยอินทผลัม
ใยลูกมีใยด้วยใยอินทผลัม
ใยอินทผลัม
ใจ
อ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าความหมายก็อ่าจริงๆแล้วเรื่องของความหมายเนี่ยนะครับต้องต้องต้องย้ำฟังย้ำอ่านเนาะ
ความ
อาจจะอาจจะได้ อ่าอาจจะไม่คาดหวัง มากเหมือนตอนเรียนที่โรงเรียนนะครับในในเรื่องของความหมายจะเน้นสุเราะห์ซะมากกว่าเพราะว่า ถ้าอยู่ที่ห้องเนี่ยอ่าได้มีโอกาส เน้นแล้วก็อะไรได้เยอะกว่านะครับ ก็อาจจะว่า ได้กันเกือบทุกรุ่นนะครับอินชาอัลลอฮ์รุ่นนี้ไม่เป็นไรนะครับเอาเอาเท่าที่เราได้กันนะครับอ่านักเรียน อักษร ที่คุณครูขึ้น ฟังให้ดีนะครับเมื่อ วันจันทร์นะที่ครูส่งคลิปไปนักเรียนจำได้ไหมครับเป็นอักษรอะไรครับ ตัวอะไรเอ่ย
ตากับซีนค่ะ
ตากับ ซีนมาชาอัลลอฮ์ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตะกี้เนี่ยซารอเขาซารอเข้ามาคนแรกเลยคุณครูก็ลองให้ให้ให้ดูให้เล่นเกมนะ อ่าเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวฟิตดาวกับรอยานมาช่วยกันตอบกับ กับเพื่อนๆเลยนะครับอ่ามาดูแป๊บหนึ่งนะลูก <coughs> อ่าตอนนี้เห็นหน้าจอคุณครูไหมครับ อ่าเปิดเสียงได้ลูกเปิดเสียงได้หนูเปิดเสียงได้นะอ่าถ้าเกิดว่า ข้างๆไม่ดังนะครับ อ่ามาดู เมื่อ อ่าตัวอักษรของเรานะครับที่เราเรียนกันก็คือตัว ตัวอะไรครับนักเรียน
ตา
สามจุด
ตา บนสามจุดนะครับตัวแรกเลยก็คือตัวซาบนสามจุดอุ้ยเห็นไหมอุ้ยเขาเอานิ้วลากมาแล้วเขาบอกไหนนักเรียนลองเขียนดูสิ อ่า อ่ะลองมาช่วยกันเขียนดูนะพร้อมกันเลยนะครับอ่าเอามือเอามือขึ้นมาลองลากเลยหนึ่งสองสาม อ่า นี่ซาร่าเขียนแล้ว หนึ่งคน อ่าซาร่าเขียนยังลูกอ่ามาช่วยกันเขียน
จุดนี้
อ่า พี่ดาวเขียนเลยตึ๊บเขียนเขียนตรงอ่า เขียนหน้าจอเลยอ่า สามบนสามจุดขอมาอีกรอบหนึ่งใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับขออีกรอบหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวครูลบอันเก่าก่อนอ่าลบอันเก่าก่อน อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามอือ นี่คุณครูใช้สีชมพูเลย นะครับคุณครูใช้สีชมพูเลยแล้วก็จุด จุด จุด นะครับอ่าเขียนตามเขาบ้างปื๊ด ใส่จุด ใส่จุด ใส่จุดอ่า มาชาวล้อมีสามอันเลย อ่าเสร็จแล้วเนาะ สีแดงนี่ของใครของซาร่าเปล่า
เสื้อสีเขียวค่ะ
ของซาร่าสีเขียวโอ้โห เกือบตรงเลยของใครสีสี สีอะไรสีเหลืองป่ะ โอ้ตัวเบลเลอร์เลย นะครับอ่าอัลฮัมดุลิลละครับอ่าตัวต่อไป ตัว เดี๋ยวคุณครูจะ เอ่อเลือกให้นักเรียนนะแป๊บหนึ่งนะครับอ่าตัวต่อไปนอกจากตัวซาที่เราเรียนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ตัวอะไรครับ
ตา
อ่าอ่าเขาชื่อตัวอะไรครับตัวนี้
สี สี
ซี อ่าตัวซีนอ่ะเดี๋ยวมาลองเขียนกันครับอ่าลองเขียนเลยครับใช้ปากกาเขียนเลย
พี่ดาว
เขียนกับคุณครู
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวครูจะเอาเส้นใหญ่ๆเลยดีกว่า สีแดงเลยอุ้ยใครเขียนแล้วว่าสีฟ้า
พี่ดาวเขียนเขียนตั้งแต่แรกพี่ดาว
นี่คุณครูเขียนสีแดงอ่ามาแข่งกันอุ้ยสีฟ้าเขียนเสร็จก่อนแล้ว เออตะกี้ชื่อขึ้นครูอ่านไม่ทัน ปึ๊บอ่าของครูสีแดงสีฟ้าของใครนะลูกตาร้อใช่ไหม
ของสละค่ะ
พี่ดาวกับรยานเราเขียนสิลูก
เขียนไหม
เดี๋ยวอ่ะก็เด้อ
อ่าเราเขียนได้ไหมลูก
กดที่ดินสอให้ดีก่อนลูก
อ่าตอนนี้คุณครูเขียน สีฟ้าแล้วอ่าลองสิครับ ลองแล้วสิลูกปื๊ดมาเลยเนี่ยปื๊ดนี่ครูเขียนอีกรอบนึง ได้ไหมลูกอ่า มาจากล้อ พอได้พอได้พอมันยากหน่อยเนอะมันต้องโค้งโค้งโค้งหงายโค้งหงายอ่า มาชาอัลลอฮ์อ่ะทีนี้เรามาเขียนของเขาบ้าง ปื๊ดเดี๋ยวเขาจะงอนไม่ยอมเขียนของเขา ปึ๊ดอ่าอันนี้ครูเขียนได้คนเดียวนะ ซีนไม่มีจุด อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอ่าเดี๋ยวอุ้ยเวลาหมดเร็วแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรา มาเริ่มเล่นเกมกันเร็วๆหน่อยดีกว่าเนาะ อินชาอัลลอฮ์ นะครับอ่าพอดีเวลาหมดก่อนนะโอ้อยากจะเรียนกับนักเรียนนานๆเลยแต่พอดีวันนี้เราเริ่มอ่าเริ่มเลทไปหน่อยนะเน็ตครูหลุดไปแป๊บนึงนะครับก็ขอมาอัพด้วยอ่าเก่งมากเลยครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับซาร่าอ่ารายาแล้วก็ อ่าฟิดดาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆอ่าที่ดูวิดีโอย้อนหลังเนี่ยถ้าวันไหนนะครับเป็นวันพุธนอนเร็วๆเลยจะได้ตื่นมาเรียนพร้อมเพื่อนๆกันนะเพื่อนๆจะได้ไม่เหงา นะครับเรียนกันแค่สามคนถ้าเกิดมากันทุกคนในห้องเนี่ยมันก็จะสนุกสนานเนาะอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่าวันนี้ขอดูอากันอัลลอฮุมมัตอัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามา วะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะ อัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีน
ยา
ยะซากุมุลลอฮุค็อยรันขอรับตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์